สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันที่ยี่สิบนะครับนี่ครับวันนี้ก็ เสร็จแปลงหมดไม้ยางแล้วนะครับวันนี้เช้านี้เราก็มาเก็บหัวหมกกับเที่ยวสุดท้ายวันนี้ครับวันนี้ก็จะมารับรถแมคโครกับรถไถกลับบ้านไปอาบน้ำนะครับ ทีมงานซับเดชานะครับนี่ครับผม เช้าวันนี้เราก็มาเก็บหัวหมกเก็บไม้ฟืนที่เหลือครับอย่าให้เหลือนะครับ เอาเท่าที่ว่าเอาหัว ใหญ่ๆขึ้นไปนะครับ
คนกับบอกรถตายอยู่อย่างเดียว
ครับผมนี่ครับคนขับหกล้อก็คอยมาแบบคุม
เท้าเท้าเอวเท้าเอวอย่างเดียว
มาคุมแล้วก็มาเท้าเอวอย่างเดียวครับนี่ครับ นี่ครับผม
เยอะดิเยอะเยอะเยอะไง
พี่ก้าย อ่านี่ครับในหัวล้อผมนะครับอ่า นะครับผมนะครับบ่าวครับแล้วบ่าวขึ้นดับหัวหมกอยู่นะครับ เอาให้เอาให้มันมันเหลือน้อยที่สุดหัวเล็กที่สุดครับ นี่ครับดูครับ ยี่สิบไร่นะครับคลองจังนะครับนาบอลนะครับ นี่ครับ โอเคครับ